เปิดเรื่องมาท่ามกลางสายฝนและพายุที่โหมกันหนักได้มีเด็กหนึ่งคนที่อยู่ภายใต้อ้อมกอดของผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กคนนั้นถูกวางเอาไว้ที่หน้าปราสาท โดยที่ผู้หญิงคนนั้นได้เอาเสื้อของตนเองนั้นคลุมเอาไว้ ผู้หญิงคนนั้นได้บอกกับตัวเองว่า ขอแค่เด็กคนนี้คนเดียว จะต้องไม่มีใครรู้ที่อยู่ของเขาเด็ดขาด เมื่อถึงเวลาที่เด็กคนนั้นจะต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมของตนเองมาถึง เธอได้ภาวนาให้เด็กคนนั้นมีชีวิตอยู่อย่างเข้มแข็งต่อไปคำสุดท้ายที่เธอได้บอกกับเด็กน้อยที่หลับไหลอยู่นั้น เด็กน้อยผู้ซึ่งเป็นความหวังของพวกเรา จงมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างเข้มแข็ง จากนั้นฉากครับก็จะตัดมาที่ณเวลาปัจจุบัน ณสถานีรถไฟ ไอ้ผู้ชายที่เดินลงมาจากรถไฟนี่ครับ พี่แกมีชื่อว่าไซอาคุโตะเป็นพระเอกสุดหล่อของเรื่องนี้ ในระหว่างที่พี่แกนั้นกำลังเดินอยู่ตรงทางบันไดนั่นเอง เหมือนว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังตามหาย่าของตนเองอย่างเร่งรีบอยู่ จนวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือ ปลายดาบไปชนเข้ากับพระเอก ขนาดชนเข้าจังๆแล้ว เธอยังไม่หันกลับมาดูเลยครับ สงสัยจะรีบจริง ๆ พระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะนะ แถมยังเห็นของดีแวบๆอีกด้วย แม่งตาโตเชียวนะ พี่แกถึงกับอุทานออกมาว่าสมกับที่เป็นเมืองหลวง และในเวลาเดียวกันนั่นเองก็มีคุณย่าคนหนึ่งทำกระเป๋าเดินทางตกอยู่ด้านหลังของพระเอก เสื้อผ้าข้าวของนี่เรี่ยราดไปหมดเลยครับ มีหรือพระเอกของเรื่องนี้จะยืนดูอย่างนิ่งเฉย แน่นอนว่าพี่แกต้องเข้าไปช่วยคุณย่าคนนั้นอย่างแน่นอน ถึงคุณย่าจะบอกว่าไม่เป็นไร ตนเองสามารถจัดการเองได้ แต่พระเอกก็ยินดีที่จะช่วยเหลืออยู่ดี แม่งก็แย่งข้าวของกันไปมาอยู่อย่างนั้นเลยครับ คุณย่าก็เกรงใจเกรงใจไม่อยากให้ช่วย พระเอกแม่งก็อยากช่วยเหลือเกิน กลายเป็นว่าแม่สาวก่อนหน้านี้ ที่กำลังตามหาคุณย่าของตนเองอยู่นั้น ได้วิ่งกลับมาทางเดิมแล้วก็เห็นว่าคุณย่าของตนเองกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่กับพระเอกของเรา เธอครับก็คิดว่าพระเอกของเรานั้นกำลังจะเข้าไปทำร้ายร่างกายคุณย่า เธอเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปซัดไปหนึ่งทีซวยจริงๆครับพระเอกของเราอุตส่าห์เป็นคนดีแท้ๆคุณย่าที่เห็นอย่างนั้นก็เลยอธิบายให้หลานสาวฟังไปนะว่าความจริงแล้วเรื่องราวความเป็นมาเป็นยังไง และหลานสาวของแกที่รู้ความจริงเข้า เธอก็ไม่รอช้าที่จะรีบไปกล่าวขอโทษพระเอก ที่ตัวเองนั้นไม่ตระหนักไตร่ตรองให้ดี และเข้าไปซัดพระเอกจังๆแบบนั้น พระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรอะนะ เพราะมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย และด้วยความที่สองคนนั้นใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนเวทมนต์เหมือนกัน ทั้งคู่ก็เลยทำความรู้จักกันซะเลย เหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยจะเป็นนักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะครับ ส่วนผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าฮัตโตริจุนโกะเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์คอนสแตนมาได้สักพักแล้ว อยู่คลาสศิลปะการต่อสู้ และไหนๆทั้งคู่ก็รู้จักกันแล้ว ก็เลยเดินทางไปโรงเรียนพร้อมกันเลย ไอ้พระเอกของเราก็สงสัยนะครับ ทั้งที่มีหอพักอยู่ในโรงเรียนแท้ๆทำไมจุนโกะถึงมาอยู่ที่นี่ได้ จุนโกะก็เลยอธิบายพระเอกฟังไป ว่าเธอนั้นกลับไปเยี่ยมทางบ้าน เพราะว่าช่วงวันหยุดยาว จุนโกะที่เจอพระเอกครั้งแรกนั้น เธอก็เดาว่าพระเอกเนี่ยครับต้องเป็นคนที่เก่งมากๆแน่ๆพอถึงโรงเรียนคอนสแตนแห่งนี้จะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเยอะ แต่ก็เห็นไม่บ่อยหรอกครับที่จะมีเด็กย้ายมาใหม่ เพราะว่าข้อสอบสอบเข้าของโรงเรียนนี้นั้นมันสอบเข้ายากมากๆ พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นจึงเล่าเรื่องของตนเองไป ว่าเพื่อที่จะเข้าโรงเรียนคอนสแตนแห่งนี้ พี่แกจึงพยายามอ่านหนังสืออย่างหนักจุนโกะจึงสงสัยว่าพระเอกของเรานั้น อยากทำงานราชการอย่างนั้นเหรอ เพราะว่าส่วนมากแล้วครับเหล่านักเรียนที่เรียนในโรงเรียนเวทมนต์แห่งนี้นั้น ต่างก็ได้รับประกันถึงอนาคตที่จะได้ทำงานให้กับเมืองหลวงแห่งนี้ แต่เปล่าเลยครับคำตอบที่พระเอกของเรานั้น ตอบจุนโกะกลับไปก็คือ พี่แกนั้นอยากเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ หรือก็คือว่าพี่แกอยากเป็นมหาสังฆราชอยากเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ เมื่อเธอได้ยินคำตอบของพระเอกแล้ว มันก็ทำเอาเธอถึงกับสตันไปสักพักหนึ่งเพราะมีไม่กี่คนหรอกครับที่จะยึดมั่นในอุดมคติของตนเองขนาดนี้ เธอได้บอกกับพระเอกไป ถ้าเกิดว่าสิ่งที่พระเอกพูดมานั้นเป็นความจริงแล้วก็ เธอก็จะคอยสนับสนุนพระเอกเอง เธอได้เล่าว่าตัวเธอเองนั้น เป็นคนของตระกูลซูฮาระที่คอยปกป้องโชกุนมาโดยตลอดทุกรุ่นเหล่าคนในตระกูลซูฮาระนั้น ต่างก็เป็นผู้ที่อุทิศตนให้กับบ้านเกิดและประเทศของตนเอง มันก็เลยมีคนบางกลุ่มครับ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่เลยละกัน ที่ต่างหัวเราะเยาะกับคนที่ทำเพื่อความยุติธรรม หรือเราคนที่ยึดมั่นในอุดมคติแบบนั้น แต่สำหรับตัวจุนโกะเองแล้ว เธอก็ได้ตัดสินใจเตรียมใจที่จะพร้อมมอบชีวิตนี้ให้กับอุดมคติ จากที่ทั้งคู่ได้คุยกันสักพัก ก็เหมือนว่าทั้งคู่จะเข้ากันได้ดี พระเอกก็เลยยื่นมือจะจับไม้จับมือกันสักหน่อย แต่จุนโกะไม่จับครับ ไม่ใช่ว่าเธอรังเกียจหรืออะไรนะ เธอได้เอาดาบออกมา แล้วตั้งท่าเก็บดาบประจำตระกูล โดยที่เธอได้บอกว่าฉันจะเก็บดาบเข้าไปทั้งๆแบบนี้ เหมือนว่าทางตระกูลของจุนโกะนั้น เขาจะใช้วิธีนี้ในการสาบานถึงมิตรภาพที่มีให้กัน และเหมือนว่าจุนโกะเนี่ยจะทำแบบนี้กับพระเอกที่เป็นผู้ชายคนแรก แต่ถ้าเกิดว่าถ้าทำไปแล้วนั้น แล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทรยศแล้วก็ ผู้นั้นจะต้องถูกดาบนี้ฟาดฟันเอาชีวิตไป และแล้วทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงยังโรงเรียนเวทมนต์คอนสแตนถือว่าเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเชียว จุนโกได้พาพระเอกมายังจุดที่จะจัดส่งกระเป๋าไปยังหอพัก ผ่านยังตู้อุปกรณ์เวทมนต์เหมือนว่าโรงเรียนนี้เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาโดยโครงสร้างที่ซับซ้อน ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ที่โรงเรียน จุนโกเธอก็บอกว่าถ้าเกิดพระเอกรู้ห้องเรียนเมื่อไหร่ก็อย่าลืมมาบอกด้วย ส่วนห้องของเธอนั้นอยู่ห้อง 1A จากนั้นพระเอกครับก็ไปรวมตัวกับกลุ่มนักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ อาจารย์คนนี้ครับมีชื่อว่าโทริมิซึโกะเป็นผู้แนะนำที่นี่ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนฟิสิกส์อีกด้วย ต่อจากนี้นักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ทุกคน จะต้องเข้ารับการตรวจสอบทางกายภาพ โดยวิญญาณเทียมยาตากาลาสุไม่ใช่แค่การทดสอบทางกายภาพนะครับรวมถึงการกำหนดอาชีพในอนาคตอีกด้วย มันไม่ใช่แค่การทำนายครับ จนถึงตอนนี้แล้วยังไม่เคยผิดพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถึงฟังดูแล้วมันอาจจะฟังดูเผด็จการหน่อยๆก็เถอะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนั้น อนาคตที่ถูกกำหนดออกมา ก็มักจะตรงกับที่เจ้าตัวอยากเป็นนั่นแหละ พระเอกที่รู้อย่างนี้แล้วเนี่ย พี่แกก็ดีใจอะนะ เพราะพี่แกมั่นใจเลยว่า ผลที่จะต้องถูกกำหนดออกมานั้น พี่แกจะต้องได้เป็นมหาสังฆราชอย่างแน่นอน แต่ทว่าทุกอย่างมันกลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าผลที่ถูกกำหนดออกมานั้น มันทำให้ทุกคนต่างต้องตกตะลึง แล้วก็หวาดกลัวในตัวพระเอกเป็นอย่างมาก และทุกอย่างมันก็ถูกกำหนดไว้แล้วครับ ว่าในอนาคตอันไม่ไกลนั้น พระเอกของเราจะต้องเป็นจอมมารอย่างแน่นอน จอมมารนั้นเป็นชื่อที่รู้จักกันอย่างดีในนาม ของผู้ที่จ้องจะทำลายล้างโลกใบนี้ และในเวลาต่อมาเนี่ยครับ ทางอาจารย์มิซึโกะก็แจ้งเรื่องนี้ไปยังอาจารย์ใหญ่ให้แกทราบแล้ว และเธอก็บอกให้พระเอกเนี่ยไม่ต้องกังวลมากไปหรอก และเธอก็อธิบายให้พระเอกฟังไปว่า ในตอนนี้นั้น เรื่องของพระเอกแพร่กระจายไปทั้งโรงเรียนแล้ว และตัวตนของพระเอกในตอนนี้ ก็เป็นตัวตนที่พิเศษเอาซะมากๆเลย บางทีครับ อาจจะมีคนที่มีเจตนาแห่งความยุติธรรมมันแรงกล้า คิดจะพยายามฆ่าพระเอกก็ได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ที่จะมีคนลอบสังหารว่าที่จอมมารในอนาคต แต่ถึงอย่างนั้นครับ อาจารย์มิซึโกะเนี่ยก็บอกกับพระเอกไปว่าไม่เป็นไรหรอก ถ้าตายเมื่อไหร่แล้วก็ เดี๋ยวเธอจะช่วยชุบชีวิตเป็นผีดิบขึ้นมาให้เอง พระเอกที่ได้ยินเข้าก็ถึงกับเบื่อไปเลยเชื่ออะไรวะเนี่ยสัตว์จากนั้นอาจารย์มิสุโกะก็พาพระเอกมาที่ห้องที่ตนเองเป็นคนรับผิดชอบ นั่นก็คือห้องเรียนใหม่ของพระเอกนั่นเอง เหมือนว่ามันจะเป็นห้อง 1A ที่จุนโกะเองก็เรียนอยู่นะครับ ตามปกติเลยเมื่อนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่แล้ว ก็ต้องมีการแนะนำตัวกันสักหน่อย แต่เหมือนว่ายังไม่ทันจะแนะนำตัวเลยครับ เพื่อนในห้องก็กลัวพระเอกกันหมดแล้ว เหมือนที่ข่าวที่พระเอกนั้นเป็นว่าที่จอมมารในอนาคต จะแพร่กระจายไปเร็วมากๆเลย ส่วนจุนโกะเองนั้นก็ทำท่าทางไม่ไว้ใจในตัวพระเอกเขาให้แล้ว พระเอกเลยมีความคิดที่ว่า ถ้าเกิดว่าตนเองนั้นแนะนำตัวให้ดีๆแล้วก็อาจจะเปลี่ยนความคิดของทุกคนขึ้นมาก็ได้ พระเอกพยายามบอกกับทุกคนประมาณว่า มันก็จริงที่ผลทำนายนั้น มันยังไม่เคยผิดพลาดมาก่อน แต่ว่าสำหรับตัวพระเอกเองแล้วนั้น ไม่คิดว่าการยืนนิ่งเฉย แล้วยอมรับชะตากรรมมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องคือเอาง่ายๆครับพระเอกจะเปลี่ยนชะตากรรมของตนเองนั่นเอง ฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะดี แต่ถ้าว่าคนในห้องนั้น กลับสรุปใจความที่พระเอกพูดออกมาได้ว่า สิ่งที่พระเอกพูดทุกอย่าง มันคล้ายกับคำประกาศสงคราม ที่จอมมารเมื่อ100 ปีก่อนพูด ชิบหายเลยดีครับทีนี้ เหตุการณ์มันเหี้ยกว่าเดิมอีก ในเวลาต่อมาครับ ทางห้องเรียนก็จะมีการจัดตั้งหัวหน้าห้องคนใหม่ขึ้นมา ด้วยความที่รอบก่อนเนี่ยจุนโกะเป็นหัวหน้าห้องไปแล้ว อาจารย์ก็เลยจะขอให้จุนโกะเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องอีกสักปี แต่ถ้าว่าในตอนนั้นเองครับ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งในห้องรีบลุกขึ้นมา พร้อมกับเสนอความคิดเห็นว่า การเลือกหัวหน้าห้องง่าย ๆ แบบนี้มันคงไม่ดีมั้ง ไม่อย่างนั้น พวกเราก็จะไม่มีอะไรที่ก้าวหน้ากว่าแต่ก่อน ซึ่งเพื่อนคนนี้ครับ เขามีชื่อว่ามิวะฮิโรชิ ฮิโรชิได้เสนอความคิดเห็น ให้พระเอกของเรานั้นเป็นหัวหน้าห้อง เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าพระเอกนั้นเป็นจอมมารจริงหรือเปล่าทำเอาเพื่อนในห้องทุกคนที่ได้ยินนั้น ตกตะลึงตามๆกันไป พระเอกที่เห็นว่าท่าไม่ดีแล้ว ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไป จะต้องสร้างปัญหาให้จุนโกะแน่ๆพี่แกจึงไม่รอช้าและก็รีบยืนขึ้นพร้อมกับคัดค้านข้อเสนอโดยที่พี่แกได้ให้เหตุผลว่าคนที่จะเป็นหัวหน้าห้องได้จะต้องเป็นที่รักและมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งย้ายมาใหม่อย่างพระเอกนั้นไม่สมควรสำหรับตำแหน่งเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่แกคิดอะไรของแกนะพี่แกได้อาสาอยู่ฝ่ายเก็บกวาดใช่ครับผมฝ่ายทำความสะอาดอะไรแบบนี้แหละเหมือนว่าฝ่ายนี้สำหรับพี่แกแล้วถ้าเกิดพี่แกตั้งใจทำงานให้ดีแล้วก็จะต้องช่วยเหลือคนอื่นได้มากแน่ๆถือว่าเป็นตำแหน่งที่เสียสละซะจริงๆแต่ถ้าว่าคนในห้องกลับไม่คิดอย่างนั้นครับคุณครูที่ได้ยินอย่างนั้นก็เลยอธิบายให้พระเอกฟังไปว่าที่โรงเรียนแห่งนี้นั้นถ้าพูดถึงคนที่อยู่ฝ่ายเก็บกวาดแล้วล่ะก็คือคนที่จะรับหน้าที่ที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางทางเพื่อที่จะปกป้องความลับของโรงเรียนไอ้เชี่ยชิบหายแล้วไงสถานการณ์แม่งเชี่ยกว่าเดิมอีกทุกคนยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกนะครับว่าพระเอกจะต้องเป็นจอมมารในอนาคตแน่ๆพระเอกก็พยายามอธิบายทุกคนฟังไปอ่ะนะว่าเรื่องที่ครูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ตนเองนั้นก็เพิ่งที่จะรู้แต่ก็เหมือนว่าจะไม่มีใครฟังอะไรที่พระเอกพูดแล้วจู่ๆจุนโกะก็ยืนขึ้นแล้วก็ขานชื่อของพระเอกด้วยความโกรธแค้นแกไซคุโตะบังอาจมาล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันได้นะเพื่อนในห้องที่ไม่รู้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วจู่ๆจุนโกะก็พูดอย่างนี้เนี่ยก็พากันเข้าใจผิดสิครับคิดว่าสองคนนี้มี something อะไรบางอย่างกันสัตย์สาบานที่เราทำต่อกันฉันบอกไปแล้วแท้ๆว่าห้ามทรยศอีกฝ่ายพอจุนโกะพูดอย่างนี้ทุกคนแม่งก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่เหมือนว่าปกติแล้วเนี่ยครับจุนโกะจะเป็นหญิงสาวที่หวงตัวที่สุดในโรงเรียนสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างเริ่มจะบานปลายพระเอกก็พยายามบอกกับจุนโกะไปอ่ะนะว่าถึงจะบอกว่าสัตย์สาบานก็เถอะสำหรับพี่แกแล้วก็คิดว่าแค่เล่นอะไรขำๆเพื่อให้สนิทสนมกันมากขึ้นตอนอยู่บนรถเมล์ก็เท่านั้นเองเพื่อนในห้องที่ได้ยินพระเอกพูดแม่งก็คิดว่าทั้งคู่ครับป้าป้าป้ากันบนรถเมล์เชี่ยมีแต่คนเพ้อเจ้อว่าโรงเรียนนี้เชี่ยอะไรวะเนี่ยและในตอนนั้นเองจุนโกะก็ท้าดวลกับพระเอกซึ่งคุณครูก็บอกกับพระเอกไปอ่ะนะว่าจุนโกะนั้นเป็นคนของตระกูลซูฮาระเพราะงั้นต้องรับการดวลเท่านั้นเพราะว่ามันถือว่าเป็นกฎของโรงเรียนทำเอาพระเอกนี่ถึงกับเวอไปเลยนี่มันกฎบ้าอะไรกันวะเนี่ยจู่ๆฮิโรชิก็ปรากฏตัวออกมาแล้วก็บอกกับทุกคนนะครับว่าคนที่ชนะจะได้เป็นหัวหน้าห้องและเข้าไปขอกับพระเอกว่าตนเองนั้นอยากเป็นลูกน้องโคตรเฟี้ยวมาโรงเรียนวันเดียวก็มีคนอยากเป็นลูกน้องซะแล้วแม้ระดับจอมมารนี่เนาะพระเอกยังไม่ทันจะตอบอะไรฮิโรชิกลับไปจุนโกก็บุกใส่ไม่ยั้งฟาดลูกเดียวไม่สนลูกใครพระเอกที่ไม่อยากจะทำลายจุนโกะนะก็เข้าไปโอบไหล่จุนโกะจากด้านหลังแล้วก็บอกให้จุนโกะนั้นใจเย็นๆพร้อมกับพยายามสาสางความเข้าใจผิดกับจุนโกะพอจุนโกะเนี่ยครับเธอเริ่มใจเย็นขึ้นมาเพื่อนในห้องก็เริ่มย้อนขึ้นมาอีกว่าสมกับเป็นจอมมารแค่เสี้ยววินาทีก็เกลี้ยกล่อมเธอจนอยู่หมัดแล้วจุนโกะที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็กลับมาขึ้นอีกรอบแม่ยอมไม่ได้เลยพอมีคนมาพูดอย่างนี้เข้าให้แล้วเพื่อนในห้องนี้ก็โคตรส้นตีนจริงๆเลยเธอไม่รอช้าที่จะเอาดาบเข้าไปฟาดใส่พระเอกจังๆพระเอกที่ได้เอามือรับดาบเอาไว้ จู่ๆก็เกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้น จนห้องเรียนครับระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์ไปเลย หลังจากเกิดเรื่องนี้ไป เหมือนว่าเรื่องนี้จะได้ยินไปถึงหูพวกประธานนักเรียนเข้าให้แล้ว เมื่อถึงเวลาเลิกเรียนแล้วครับ นักเรียนก็แยกย้ายกันกลับหอพักกัน มันจะมีหอพักหญิงกับหอพักชายแยกกันนะครับ พระเอกที่กลับมาที่หอพักชายเนี่ย จู่ๆฮิโรชิก็มุ่งเป้ามาหาพระเอก แล้วก็คุกเข่าพร้อมกับขอเป็นลูกน้องอีกรอบ คือไม่ได้ขอเป็นลูกน้องหรอกครับ เอาจริง ๆ แม่งอาสาก้มกราบเป็นลูกน้องเองเลย พระเอกที่อยากจะไปหาจุนโกะพอดี ก็ขอช่วยฮิโรชิพาตนเองนั้นไปที่หอพักหญิง ฮิโรชิก็ไม่มีขาดครับจัดให้เลย พาพระเอกไปที่หอพักหญิงจากทางด้านหลัง เพราะถ้าเกิดพาเข้าทางข้างหน้าเนี่ยจะต้องวุ่นวายมากแน่ๆ เหมือนว่าพระเอกครับอยากจะมาหาจุนโกะเพราะแค่ว่าอยากจะมาขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นก็เท่านั้นเอง ทางฝั่งของจุนโกะนั้นที่กำลังนั่งคิดถึงพระเอกอยู่ในห้อง จู่ๆก็มีเสียงเคาะหน้าต่าง3ครั้ง นั่นเป็นเสียงเคาะหน้าต่างของพระเอกนั่นเองครับแหมพี่แกถึงกับปีนขึ้นมาเลย ที่พระเอกเคาะหน้าต่าง3ครั้งนั้น พี่แกคิดแค่ว่ามันเป็นมารยาทที่ควรทำอ่ะนะ แต่สำหรับจุนโกะแล้ว มันเป็นสัญญาณจากคู่รัก มันทำให้เธอเนี่ยขึ้นเลย ที่พระเอกเคาะหน้าต่าง3ครั้ง ผู้หญิงคนอื่นที่อยู่ในหอพักนั้นที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เริ่มเปิดหน้าต่างออกมาดู มันทำให้เหตุการณ์แม่งเริ่มวุ่นวายขึ้นมาอีกแล้ว จุนโกะที่กำลังบ้าคลั่งแล้วก็ขึ้นจัดๆก็เริ่มไล่ฟาดพระเอกอีกครั้ง เหมือนว่าในเวลาเดียวกันครับ จะมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแอบจับตามองพระเอกอยู่ โดยที่เธอได้พูดขึ้นมาว่า ใช่แล้ว นั่นแหละที่คนเขาลือกัน ส่วนพระเอกที่วิ่งหนีจุนโกะเข้าไปในป่านั้น จู่ๆครับพี่แกก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูๆแล้วนิสัยจะเลอะเทอะหน่อยๆนะ เธอได้เข้ามาปกป้องพระเอกจากน้ำมือของจุนโกะเหมือนว่าจะปกป้องครับ แต่ไม่ใช่เลย แม่งทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยครับ เกะกะชิบหาย พระเอกเลยเผลอปลดปล่อยพลังอะไรบางอย่างออกไปปิ้วระเบิดครั้งใหญ่เลยชิบหาย ไอ้หญิงสาวที่เหมือนว่านิสัยจะเลอะเทอะหน่อยๆเนี่ย เธอก็คิดว่าเป็นฝีมือของเธอนะโธ่พลังอันโหดร้ายของฉัน ในที่สุดตอนนี้ก็ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วสินะ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย ส่วนสภาพจุนโกะในตอนนี้ก็เหมือนว่าจะล่อแร่เลยแหละครับ จู่ๆก็มีผู้หญิงหัวเขียวคนหนึ่งปรากฏตัวออกมา พร้อมกับบอกว่าเธอเนี่ยคือผู้สังเกตการณ์มีชื่อเรียกว่าโคโลเนะจากนั้นครับเรื่องราวก็จะย้อนไปในอดีต ณสถานที่แห่งหนึ่งครับ มีเด็กคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นไอ้ผู้หญิงเลอะเทอะคนก่อนหน้านี้นั่นเองครับ และที่ที่แห่งนั้นเนี่ยก็มีพระเอกของเราอยู่ด้วย พี่แกได้มอบเครื่องรางอันหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นรูปนกก่อนที่จะเดินจากไป จากนั้นฉากก็จะตัดกลับมาที่ปัจจุบัน เหมือนว่าผู้สังเกตการณ์โคโลเนะเนี่ยจะเป็นลิลาดัน หุ่นยนต์รูปร่างมนุษย์ โคโลเนะได้รักษาการบาดเจ็บของจุนโกะก่อนที่จุนโกะครับจะร้องไห้แล้วก็วิ่งหนีจากไป พระเอกที่พยายามจะวิ่งตามเธอไป โคโลเนะก็ได้เข้ามาหยุดเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยไปคุยหลังจากนี้ก็ได้ โคโลเนะเธอได้บอกว่าเมื่อ 3 นาทีก่อน เธอได้รับมอบหมายจากทางการมารให้มาเป็นผู้สังเกตการณ์ประจำตัวของพระเอก เหมือนว่าโคโลเนะอยากรู้นะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อที่จะนำไปรายงานให้อธิการบดีได้ทราบแม่สาวผมแดงที่ได้ยินชื่ออธิการบดีเนี่ย เธอก็ตกใจแล้วก็รีบชิ่งหนีไปเลยเหลือไว้เพียงเสื้อผ้าที่ตกอยู่ พอพระเอกเดินไปหยิบบราของเธอขึ้นมา มันก็มีเสียงกรี๊ดของเธอขึ้น แต่ว่าร่างกายของเธอมันก็ได้หายไปแล้ว เหลือเพียงเครื่องรางรูปนกที่ลอยไปลอยมาอยู่ท่ามกลางอากาศ และมีรอยเท้าวิ่งไปตามทางที่เธอวิ่งไป พระเอกก็สงสัยนะว่าเธอคนนั้นคือใครกันแน่ โคโรเนะเลยบอกกับพระเอกไป ว่าเธอคนนั้นเนี่ยเป็นนักเรียนห้อง 1A โซกะเคนะ และในเวลาต่อมาครับ โคโรเนะก็พาตัวของพระเอกนั้น ไปรายงานตัวที่ห้องของอธิการบดี เธอได้รายงานว่าจากการประมวลผลความนึกคิด พระเอกไม่ได้มีแรงจูงใจที่จะทำร้ายจุนโกะ พระเอกที่ได้ยินโคโรเนะรายงานเนี่ย มันทำให้พี่แกสงสัยนะ ว่าโคโรเนะอ่านใจได้ด้วยอย่างนั้นเหรอแต่เหมือนว่าโคโรเนะครับแค่ประมวลผลจากความนึกคิดเท่านั้น ส่วนอธิการบดีเนี่ยครับก็คือผู้อำนวยการนั่นเองสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ผู้อำนวยการก็ไม่ได้ว่าอะไรอะนะ แค่บอกกับพระเอกว่า ถึงในอนาคต พระเอกจะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นผู้ก่อการร้ายระดับชาติยอดนักฆ่าหรือจอมมารแต่ว่าในตอนนี้นั้น พระเอกก็คือหนึ่งในนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้ และเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนแก้ ผู้อำนวยการจึงได้ส่งเรื่องไปยังรัฐบาล ให้ส่งคนที่จะคอยปกป้องและจับตามองพระเอกมา นั่นก็คือโคโรเนะนั่นเอง ใช่แล้วครับผม ตั้งแต่นี้ต่อไป ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง โคโรเนะจะต้องจับตาดูพระเอกตลอดเวลา หลังออกมาจากห้องของผู้อำนวยการแล้ว อาจารย์ก็มาสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระเอก ถึงแม้ว่าจะพอรู้มาบ้างแล้วก็เถอะ หลังจากที่พระเอกเนี่ยครับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อาจารย์ฟัง มันก็ทำให้อาจารย์รู้นะครับว่า พลังในการนำมานามาใช้ของพระเอกนั้น มันยอดเยี่ยมเกินไป จนไม่สามารถควบคุมได้ คงต้องฝึกควบคุมมานาสักหน่อย จากนั้นอาจารย์ก็มอบหนังสือประจำตัวนักเรียนให้กับพระเอก ความสามารถของหนังสือนี้เนี่ย ขอแค่นึกถึงคนที่ต้องการจะติดต่อ ก็สามารถติดต่อไปได้ทันที ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สะดวกสบายซะจริงๆ พูดง่ายๆก็คือการสื่อสารทางจิตนั่นเอง และเมื่อถึงเช้าวันต่อมา หัวหน้าหอพักหญิง เอโต้ฟูจิโกะก็เข้ามาหาพระเอก เพื่อพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นของวันเมื่อวาน เหมือนว่าเธอครับจะได้ยินเรื่องของพระเอกจากโคโรเนะมาแล้ว โคโรเนะก็ได้บอกให้พระเอกฟังอะนะ ว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เธอเนี่ยเอาเสื้อผ้าของเคนะไปคืนที่หอพักหญิง เธอก็ได้รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟูจิโกะฟังแล้ว ฟูจิโกะได้บอกกับพระเอกว่า ถ้ามีเรื่องอะไรอยากจะปรึกษา ก็ติดต่อมาหาได้ทุกเมื่อเลย ว่าแล้วเมื่อถึงในเวลาต่อมานะครับพระเอกก็รีบติดต่อไปหาฟูจิโกะเลย เหมือนว่าพี่แกนะครับอยากจะคืนดีกับจุนโกะจึงขอให้ฟูจิโกะนั้นช่วย ถ้าเกิดว่าเป็นหัวหน้าหอพักหญิงอย่างฟูจิโกะแล้วก็คงจะพอทำอะไรได้บ้าง ฟูจิโกะก็เลยนัดเจอพระเอกที่หลังภูเขาตอนเที่ยง แถมยังบอกอีกนะครับว่าให้พระเอกนั้นมาคนเดียว พระเอกก็สงสัยอะนะ ว่าพี่แกจะทำยังไงให้ไปคนเดียวได้ ในเมื่อมีผู้สังเกตการณ์คอยติดตามตัวอยู่ตลอดแบบนี้ ฟูจิโกะก็เลยแนะนำให้พระเอกนั้น ดึงหางของโคโรเนะเพื่อเป็นการปิดเครื่องก็พอแล้ว เมื่อถึงเวลาที่พระเอกของเราครับกำลังจะเดินทางไปยังหลังภูเขา พี่แกก็หาโอกาสที่โคโรเนะกำลังเผลอๆนะสอดส่องหาหางของโคโรเนะแม่ดูๆแล้วมันก็เหมือนโรคจิตเหมือนกันนะเนี่ย ในตอนนั้นเองครับเครื่องรางนกของเคนะมันก็ปรากฏออกมา และพระเอกก็รู้สึกเหมือนโดนตบไปหนึ่งทีป้าบเข้าให้ แต่ทว่าในตอนนั้นเอง จู่ๆหมาปีศาจก็ปรากฏตัวออกมา เป็นหมาที่กลายพันธุ์จากการดูดซับมานาเข้าไปในร่างกาย ในตอนที่โคโรเนะครับกำลังจะจัดการหมาปีศาจตัวนั้น พระเอกก็ได้เข้าไปหยุดเธอเอาไว้ แล้วก็ทำให้หมาตัวนั้นเนี่ยสงบสติอารมณ์ลง เหมือนว่าพี่แกเนี่ยจะได้ทำการเอามานาออกไปจากหมาตัวนั้น จนหมาตัวนั้นเนี่ยครับกลายเป็นหมาธรรมดาเหมือนเดิม เหมือนว่าคนที่ทำแบบนี้ได้จะเป็นพระเอกคนแรกเลยนะครับ โคโรเนะได้กล่าวไว้เอง จู่ๆก็มีเสียงของเคนนะปรากฏออกมาจากพุ่มไม้ว้ายว้ายกลัวหมา ใช่ครับนั่นแหละเสียงของเคนะ เชื่อขนาดกลายเป็นหมาที่น่ารักแล้วยังจะกลัวอีกหมาน้อยก็แค่อยากจะเล่นด้วยก็เท่านั้นเอง ซึ่งในตอนนั้นเองเลยครับ ร่างกายของเคนะก็ค่อยๆปรากฏตัวออกมา แบบแก้ผ้าเลยนะครับยัดคู่มันทำให้พระเอกได้รู้นะครับว่าความสามารถของเคนะก็คือการล่องหนนั่นเอง เคนะที่ปรากฏตัวออกมาแบบโป๊ะๆก็เขินสิครับ จึงหายตัวอีกรอบแล้วก็วิ่งหนีไป เหมือนว่าเคนะจะไม่ได้แค่ล่องหนได้ แต่ยังสามารถปิดบังมานาได้อีกด้วย จึงทำให้ไม่สามารถตามร่องรอยได้เลยแหละครับ และเมื่อมีโอกาสแล้ว พระเอกก็ไม่รอช้าครับ ที่จะรีบวิ่งเข้าไปดึงหางของโคโรเนะจนโคโรเนะได้หยุดทำงานลง ในตอนนั้นเองฟูจิโกะก็ได้ปรากฏตัวออกมาพอดี เธอได้บอกกับพระเอกว่าแค่ดึงหางอีกครั้งแล้วก็โคโรเนะก็จะกลับมาทำงานใหม่อีกครั้ง และจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย ฟูจิโกะได้บอกกับพระเอกว่า เธอจะไปบอกจุนโกะเองว่าพระเอกนั้นอยากจะพบ ถ้าเกิดว่าเธอเป็นคนพูดให้แล้วก็ จุนโกะเองก็น่าจะลดความระแวงลงไปบ้าง และฟูจิโกะก็แนะนำให้พระเอกเนี่ยลองมาเข้าฝ่ายควบคุมวินัยดู ฝ่ายวินัยเนี่ยมีหน้าที่คอยดูแลนักเรียนไม่ให้ทำเรื่องไม่ดี พระเอกก็โอเคจัดไปครับ ไม่มีแม้แต่จะคิดแหละ สงสัยอยากจะช่วยเหลืองานโรงเรียนจริง ๆ โดยที่ฟูจิโกะเนี่ยครับ เธอเป็นคนอาสาจะไปคุยกับคณะกรรมการนักเรียนให้เอง จะได้ไม่มีเรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้นอีก จากนั้นฟูจิโกะก็มอบยาเวทมนต์ให้พระเอก2เม็ด เป็นยาที่มีผลทำให้อีกฝ่ายที่โดนเข้าใจความรู้สึกถึงอีกฝ่ายได้ แค่เอายาไปใส่ในปืนกระบอกนี้ แล้วก็ยิงมันไปใส่คนคนนั้น ยาก็จะออกฤทธิ์ทุกอย่างก็จะสำเร็จเรียบร้อย เธอครับให้พระเอกเก็บเอาไว้ เป็นแผนสำรองในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จากนั้นฟูจิโกะก็เดินจากไป พระเอกก็ดึงหางของโคโรเนะให้มันทำงานอีกครั้ง เหมือนว่าในตอนนี้ครับ เคนะจะทำกระเป๋าตกเอาไว้ จู่ๆก็มีเสียงของเคนะปรากฏขึ้นมาอีกแล้ว เป็นเสียงกรี๊ดของเธอครับ ที่กำลังโดนหมาวิ่งไล่อยู่ แม่สงสัยเธอจะกลัวหมาจริงๆนะครับเนี่ย พระเอกก็พยายามวิ่งตามเธอไปอ่ะนะ พี่แกก็พยายามสังเกตเครื่องรางของเคนะ เพราะว่ามันคุ้นหูคุ้นตานะ เหมือนว่าพี่แกเคยเห็นที่ไหนมาก่อน และเหมือนว่าพี่แกจะจำได้แล้วด้วยครับ พระเอกที่พยายามวิ่งตามเคนะที่ล่องหนไป สุดท้ายก็ไปชนกันเอง จนร่างกายของเคนั้นปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง ต้องเซ็นเซอร์ไว้แล้วครับแบบนี้ 18 บวกเกณฑ์โคโรเนะที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ก็ขู่กับพระเอกว่าจะรายงานเรื่องนี้ให้ทางรัฐบาลทราบ พระเอกก็พยายามอธิบายให้เธอฟังอ่ะนะ ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เห็น แต่ก็เหมือนว่าโคโรเนะจะไม่เชื่อเลย พระเอกเลยขอให้เคนะช่วยพูดให้ เคนะก็จะช่วยพูดให้อ่ะนะ แต่มีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งพระเอกต้องทำตามคำขอ พระเอกก็โอเคจัดไป จะขออะไรก็จะทำให้ กูไม่อยากติดคุก ว่าแล้วเคนะก็ช่วยพูดให้ จนพระเอกพ้นผิด และคำขอของเคนะก็คือ ขอให้พระเอกนั้นมาเป็นเพื่อนกับตนเองที ในเวลาต่อมาครับ ทางฝั่งของจุนโกะก็มีสายเข้ามาจากทางฟูจิโกะ ฟูจิโกะครับได้บอกกับจุนโกะว่า พระเอกนั้นอยากจะเจอจุนโกะตามลำพัง และยังบอกให้ตนเองนั้นเป็นคนกลางระหว่างทั้งคู่อีกด้วย จุนโกะก็สงสัยนะทำไมหัวหน้าหอถึงจะต้องทำด้วย ฟูจิโกะก็เลยบอกกับจุนโกะไป ว่าพระเอกนั้นข่มขู่ให้ตนเองให้ทำให้ได้ เธอเลยไม่มีทางเลือก ฟูจิโกะยังบอกอีกนะครับว่า แน่นอน ถ้าเธอไม่ต้องการจริงๆแล้วก็ ฉันจะบอกปฏิเสธไปก็ได้ จุนโกะครับที่เห็นว่าขนาดหัวหน้าหอยังถูกดึงเข้ามาเกี่ยวด้วย เธอเลยจำเป็นต้องไปพบพระเอกอย่างแน่นอน หลังจากที่ฟูจิโกะได้วางสายไปแล้วนั้น เหมือนว่าในห้องส่วนตัวของเธอเนี่ย เธอจะอยู่กับพี่ชายของเธอ ที่เป็นคนตายที่ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาหนึ่งคน พี่ชายของเธอครับ ได้ถามกับเธอว่า แล้วคราวนี้จะวางแผนจะทำอะไรอีกล่ะ เหมือนว่าที่ฟูจิโกะครับพยายามจะเข้าหาพระเอกเนี่ย ทุกอย่างและทั้งหมดเลย เธอต้องการเพียงแค่ อยากจะให้จอมมารในอนาคต ตกมากลายเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์ของตนเอง มันก็เท่านั้นเอง จากนั้นเรื่องราวก็จะเล่าย้อนไปในอดีต ท่ามกลางบรรยากาศที่อึมครึม แม่ของฟูจิโกะก็ได้มาบอกกับฟูจิโกะว่าพี่ชายของเธอนั้นได้ตายลงไปแล้ว และตัวของฟูจิโกะเองก็จะต้องเป็นหัวหน้าของตระกูลคนใหม่ แทนพี่ของเธอที่ทำให้ชื่อเสียงของตระกูลอับอาย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับฟูจิโกะก็เลยสัญญากับตัวเองว่า ตัวเองนั้นจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ เพราะว่าท่านพี่ของเธอเป็นคนที่อ่อนโยน แต่เพราะว่าอ่อนแอเลยต้องตาย ตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับ ในขณะที่พระเอกและฮิโรชินั้นกำลังอาบน้ำด้วยกันอยู่ ฮิโรชิก็เล่าให้พระเอกฟังว่า ความจริงแล้วในโรงเรียนแห่งนี้นั้น มีอยู่สองด้านด้วยกัน นั่นก็คือพวกที่เป็นเบื้องหน้าแล้วก็เป็นเบื้องหลัง พวกเบื้องหลังครับ ก็คือพวกที่เชื่อถือในเรื่องของเวทมนต์ดำและใช้มันในการทำเรื่องชั่วร้าย เหมือนว่าในปัจจุบันนี้ เวทมนต์ดำได้ถูกห้ามใช้ไปแล้ว เพราะงั้นครับ คนที่มุ่งมั่นในความยุติธรรมสูงอย่างจุนโกะจึงได้รวบรวมคนเพื่อจัดการกับคนพวกนั้น และเธอก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าเบื้องหน้าทันที ส่วนหัวหน้าของพวกเบื้องหลังนั้น ในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนกันแน่ คนที่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร ก็มีแค่พวกเบื้องหลังจำนวนไม่กี่คนเท่านั้น จากนั้นฟูจิโกะก็ติดต่อมาหาพระเอก แล้วก็นัดเจอพระเอกครับพรุ่งนี้หลังเลิกเรียน โดยที่เธอได้บอกว่าเธอนั้นได้นัดกับจุนโกะไว้แล้ว ให้ไปเจอกันที่ชั้น 3 ของโรงทหารเก่า และในเวลาต่อมานั้น พระเอกก็ไปหาพวกสภานักเรียน เพื่อที่จะมาคุยถึงเรื่องฝ่ายควบคุมวินัย ส่วนเรื่องต่างๆของพระเอกนั้นฟูจิโกะก็ได้มารายงานให้พวกสภานักเรียนทราบแล้ว คนคนนี้ก็คือลีลีชิราอิชิ เป็นประธานนักเรียน ส่วนเธอคนนี้นั้นคือรองประธาน โอทาเกะมิจิเอะส่วนอีกคนหนึ่งนั้นคือเฮรัญยิกคามิยามะคันนะ และคนสุดท้ายก็คือเลขา อารุนูชิราอิชิครับก็ไม่ได้ขัดข้องที่พระเอกจะเป็นฝ่ายควบคุมวินัย เพราะว่าดูๆแล้วนี่ มันก็เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับว่าที่จอมมารในอนาคต และเมื่อถึงตอนเย็นของวันเลิกเรียนในวันถัดไป พระเอกก็ฉวยโอกาสดึงหางของโคโรเนะเพื่อหยุดการทำงานลง ก่อนที่จะไปที่ชั้น 3 ของโรงทหารเก่า แต่ทว่าในตอนนั้นเองครับ พระเอกก็ถูกกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งลอบทำร้าย เหมือนว่าไอ้กลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยจะยังจับตัวฮิโรชิไป แถมยังกระทืบจนเละอีกด้วย สาเหตุที่พวกมันทำแบบนี้ลงไปนั่นก็เพราะว่า อยากจะโค่นว่าที่จอมมารในอนาคตลง เพื่อที่พวกของตัวเองจะได้มีชื่อเสียง พระเอกที่เห็นอย่างนี้เนี่ย พี่แกแม่งก็ขึ้นเลยครับซัดไอ้พวกบ้านี่จนหมอบทุกคน แบบ easy easy เลยแหละครับ ไม่คณามือเลย แต่ทว่าในตอนนั้นเอง จุนโกะก็ปรากฏตัวออกมา แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างหมดแล้ว กลายเป็นว่าเธอนั้นกลับเข้าใจผิดไอ้สัตว์เข้าใจผิดอีกแล้ว เธอกลับคิดว่าตัวของพระเอกนั้น ได้เผยธาตุแท้ที่จะเป็นจอมมารออกมา พระเอกที่พยายามจะอธิบายอะไรไป เธอแม่งก็ไม่ฟังแล้วครับ มองว่าพระเอกนั้นเป็นตัวอันตรายของโลกใบนี้ เธอไปรวบรวมคนที่เห็นด้วยกับตัวเองมา เพื่อที่จะมาจัดการกับพระเอก แม่งเอ้ยยกทัพกันมาเป็นขโยงเลยแหละครับ พระเอกที่ไม่อยากจะทำร้ายใคร ก็เอาแต่หนีเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วก็ถึงทางตัน ไม่สามารถที่จะหนีต่อไปได้แล้ว ก่อนที่จุนโกะนั้นจะจัดการกับพระเอกลงไป และในตอนนั้นเองเลยครับ เคนาเธอก็ปรากฏตัวออกมา ท่ามกลางผู้คนที่มากมาย เธอครับได้พูดคำคำหนึ่งไป อารมณ์ประมาณว่าจุนโกะเนี่ยกำลังปิ๊งในตัวของพระเอกอยู่ ผู้คนมากมายที่ได้ยินเคนาพูดอย่างนั้นเข้าให้ พวกเขาก็เข้าใจผิดกันไปว่าจุนโกะนั้นได้รวมหัวกับพระเอก เพื่อหลอกพวกของตนเอง ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วครับ จุนโกะและพระเอกก็เลยต้องมาร่วมมือกันเพื่อเอาตัวรอด แต่ทว่าในตอนนั้นเอง โคโรเนะก็ยิงบางสิ่งบางอย่างเข้ามาที่ตรงกลางวง พระเอกก็ได้ใช้เวทมนต์ป้องกันพวกของตนเองเอาไว้ ส่วนคนอื่นๆที่โดนการโจมตีนี้เข้าไปเนี่ยครับ ก็เริ่มสงบสติอารมณ์ลง เหมือนว่าการโจมตีเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นปืนใหญ่ข้าวนะครับ ใช่ครับปืนใหญ่ข้าว เหมือนว่าเคนานั้นจะขโมยเอายาที่เจอในห้องของพระเอก ไปผสมกับน้ำที่ใช้หุงข้าว ใช่ครับ และยานั้นก็คือ ยาที่ฟูจิโกะให้พระเอกมานั่นเอง และหลังจากที่โคโรเนะตรวจสอบแล้วนั้น เหมือนว่ามันจะเป็นยาที่ถูกทำขึ้นจากเวทมนต์ดำ แต่เนื่องจากมันทำให้ถูกเจือจางลงแล้ว จึงน่าจะมีผลสักประมาณครึ่งวัน ทางฝั่งของฟูจิโกะในตอนนี้เนี่ย นักเรียนต่างๆที่โดนฤทธิ์ของยาเข้าไป ก็โถมใส่ฟูจิโกะเต็มเลยครับ เพราะว่าความจริงแล้วยาตัวนี้เนี่ย ถ้าใครโดนเข้าไปแล้ว มันจะเชื่อฟังคำสั่งของฟูจิโกะ